สวัสดีค่ะโบกับพี่ก๊อฟ Specialist Car Audio ค่ะ
สวัสดีคร
กลับัมาเจอกันอีกแล้วทุกวันเลยนะคะ
บ นะ
ทุกวันเราก็จะต้องมีของดีมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือชุดโปรโมชั่นของ Audison ค่ะ ชุดใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โห อยากให้พี่ก๊อฟแบบช่วยแนะนำทีละชิ้นเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
อ่ะ
วันนี้นะครับสินค้า ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี้นะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นลำโพง Audison นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะเริ่มต้นเลยชุดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ
อิตาลี ค่ะ
พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับลำโพง Audison Voce ครับเป็นลำโพง
นี่ใช่ไหมคะ
Hi-Res Audio ครับ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้เขา
คุณโบลองดูนิดนึง ลองสัมผัสนิดนึงนะครับ ตากล้องซูมเลยครับนี่ครับเป็นลำโพง Hi-Res Audio นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพง Hi-Res Audio ซึ่ง เป็นแบรนด์ของอิตาลีเลยก็ว่าได้นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่เดือนนี่เองนะครับเป็นลำโพง Hi-Res Audio นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อน Audison Voce Hi-Res เนี่ยได้ผสมผสานมาจาก Audison T10 นะ
อืม
ก็คือ Audison T10 เนี่ยคือเป็นตัวท็อป
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือเปรียบเสมือนคือเป็นตัวรองท็อปละกัน
อืม
ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจับต้องได้แน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของ tweeter เนี่ยตัวเนี้ยคุณโบหยิบหน่อย tweeter ตัวนี้นะครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก tweeter T10 ล้วนๆเลย ซึ่ง tweeter ตัวนี้นะครับสามารถนะลงช่องเดิมได้นะครับบริเวณหูช้างของรถลูกค้าหรือลูกค้าอยากจะแบบงาน sound หล่อเสาสวยๆเนี่ยได้หมดเลยนะคุณโบ
ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่พอ
อืม
ในเซตนี้เนี่ยจะเป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้า
อืม
และคู่หลัง
ค่ะ
นี่ที่สำคัญ นี่
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า sub มหัศจรรย์
โอ้
เป็น sub จริงๆแล้วเนี่ย sub ตู้ของ Audison นะครับจะมี8นิ้วกับ10นิ้ว
อืม
ในเซตโปรโมชั่นที่ผมกำลังบอกคุณโบนี่ก็คือเป็น sub ตู้10นิ้ว
10 นิ้ว
ซึ่งมี power amp มาในตัว
โอ้
โอ้โหบอกได้เลยว่าลึกมากๆตัวนี้นะครับให้กำลังขับเนี่ยถึง800วัตต์ทีเดียว
โอ้
ข้อดีคือตู้ตัวนี้เนี่ยเป็นตู้ sub สำเร็จ
อืม
นะก็คือพูดง่ายว่าเป็นตู้สูตรที่ประเทศอิตาลีเนี่ยวิศวะเนี่ยได้คำนวณปริมาตรสูตรมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สามารถนะครับติดตั้งได้เนี่ยรถทุกรุ่นเลย ไว้ด้านหลังก็ได้ ไว้ตะแคงไว้นอนหรือทำแผง sound สวยๆได้หมด
เออ
นะ แล้วก็มี power amp มาในตัว
ค่ะ
เซตนี้เนี่ยผมบอกกันเลยว่าราคาในจับต้องได้เลยนะ จะอยู่ที่ 95,000 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้ราคาดีมากแต่ว่าได้ของแบบ
แบรนด์ high-end
ใช่
นี่ผมขอบอกเลยนะเซตนี้นะ
high-end เลย
พร้อมจำหน่ายและพร้อมติดตั้ง
อืม
เซตนี้จริงๆแล้วใช้เวลาแค่วันเดียวเอง
อืม
ลูกค้าสามารถนั่งรอได้เลยครับนะอ่ะเซตนี้จบไปละ
มาเช้ารับเย็นได้เลย อืม ค่ะ
มาถ้าสมมุติลูกค้าเนี่ยอยากจะขยับอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีกว่านี้ หรือมิติเสียงที่ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เลยครับ Audison 8.9 บิต เป็น DSP
อ่า
MDSP
ค่ะ
8.9 บิต
อืม
ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 2 เมม
อืม
เมมแรกกับเมมที่ 2 เลือกเมมได้เลยตามใจลูกค้า
ค่ะ
แล้วปรับจูนด้วยคอมพิวเตอร์
อ๋อทันสมัย
ทันสมัยเข้าไปอีกนะ
ทันสมัย
แต่ยังไม่พอต้องมีแต่
ค่ะ
ในกรณีที่รถลูกค้าเนี่ยไม่อยากจะเปลี่ยน Head Unit หรือเปลี่ยนจอ ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือมันจะมีช่อง optic อยู่
อืม
คุณโบ สินค้าของ Audison เนี่ยก็จะมีบลูทูธ optic เขาเรียกว่าบลูทูธ beacon ตัวนี้สามารถเนี่ยเชื่อมต่อกับตัว MDSP ตัวนี้ได้นะ และสตรีมมิ่งจากมือถือเลย
อ๋อสะดวก
เปิดบลูทูธนะ เปิดบลูทูธเนี่ยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธขึ้นชื่อว่า
อืม
beacon เมื่อไหร่ปุ๊บกด connect เลย
อืม
ลูกค้าสามารถสตรีมมิ่งฟังเพลงจากมือถือได้เลย
อ๋อ
นี่สะดวกสบายเข้าไปอีก
ค่ะ
ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะ จาก 95,000 บวกไปอีก 44,000 จบเลย
ก็ไม่เกิน150,000
ไม่เกินครับ
ไม่เกินแสน
ราคานี้ผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยจับต้องได้แน่นอนครับ
อืม
โปรโมชั่นแบบนี้นะครับที่สำคัญ
ยังไงคะ
โปรโมชั่นเราไงที่เราโพสต์ไปไงคุณโบ
ถ้าติดตั้ง ชุด60,000 บาทขึ้นไปนะคะติดฟิล์มกันความร้อนให้ฟรีเลยค่ะรอบคันลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาหน้าหลัง60
ครับ รอบคัน
40อะไรได้หมดเลยนะคะเรามีบริการตรงนี้ให้
ได้เลย นะ ใช่เป็นฟิล์มเซรามิกของบูปินนำเข้าจากอเมริกา
ใช่
นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณภาพดีแน่นอนแล้วเรามีรับประกันถึง5
ครับดี
ปีเต็มด้วยนะ
โอ้สบาย
พร้อมลอกฟิล์มนะพร้อมลอกฟิล์มแล้วก็ เคลียร์ทำความสะอาดให้ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าได้หมด
โอ้ดีจังโอเค
คือ 8K 90 นั่นหมายความว่าป้องกันความร้อนได้ 90% คุณโบ
โอ้เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลยไหมโอ้โหเย็นเหมือนที่คุณโบดื่มอยู่นะ
โอ้ อ๋อ <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจคุณโบ
ติดต่อได้ที่คุณก๊อฟค่ะ 063 4986168 หรือจะมาดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ อยู่ระหว่างรามอินทรา 30 กับ 28 ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เรามีห้องโชว์รูมที่ฟังเครื่องเสียงฟังเสียงเพลงตัวอย่างให้ด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
อยากให้มาที่ร้านค่ะมาดูสินค้าจริงเราเลย
ครับผม โอเค งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Specialist Cardio
คมชัดทุกตัวโน้ต
ที่สุดของขุมพลังเสียง
ที่คุณสัมผัสได้อุ้ยตายแล้วเสียงแหบ
<laughs> เสียงที่ทำให้คุณกลายเป็นคนพิเศ
เจ็บ
ษ